เพื่อนๆในนี่มาแล้วเสื้อเชิ้ตตัวเนี้ย ถ้าน้องอีมี่ใส่ต่างหูนี้เพิ่มอ่ะมันจะเยอะไปป่ะ เอาต่างหูออก หรือเอาเสื้อออกดีเบาหรือเอานกออกโอ๊ยนึกไม่ออกเลยอ่ะ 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 เพื่อนๆในนี่มาแล้วเสื้อเชิ้ตตัวเนี้ย ถ้าน้องอีมี่ใส่ต่างหูนี้เพิ่มอ่ะมันจะเยอะไปป่ะ เอาต่างหูออก หรือเอาเสื้อออกดีเบาหรือเอานกออกโอ๊ยนึกไม่ออกเลยอ่ะ